อยู่ม.3 ครับ
แนะนำตัวแนะนำตัว เป็นไหนก็เดี๋ยวนี้ ฮะ จับแล้วกันนะ ป้าถูก สันนะครับเนาะเพิ่งงานแรกนะครับงานแรกนักร้องน้องใหม่นะครับ นักเรียนนะครับนักเรียนน้องๆลูกๆนักเรียนนะครับอยากจะให้มีความสามารถอยากจะให้มีเวทีแสดงออกจับขึ้นมาเหมือนครับ บ่ว่าสิร้องเป็นบ่เป็นเล่นดีบ่ดีมือนี้เอามาเล่นนะครับเนาะเพื่อเป็น ฝึกนะครับฝึกประสบการณ์อ่ะต่อด้วยบทเพลงต่อไปเลยนะครับเนาะนักร้องฝ่ายหญิงนะครับ นักร้องเอามาเอาไม้ให้นักร้องฝ่ายหญิงเอานะครับ นะครับก็ เป็นจังใดเราฝ่ายเทคนิค นะครับ ครับก็ ถือว่า บ่เป็นอย่างนะครับเนาะ ถือว่าให้นักเรียนนะครับได้ จัดการเองทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถือว่าเป็นการฝึกนะครับฝึก เป็นจังใดเนาะเป็นจังใดเนาะคอยลองเอาตีบซะบ่ อ่ะมาเลยครับมาเลย เอามา เดี๋ยว นักดนตรีคือสิตื่นแล้วล่ะ นะครับมาพบกับ บทเพลงนะครับลูกทุ่งนะครับอดีตเคยพังว่าสั่นหวา เปิดระบบไม้กดแซ่ไว้ทั้งไตหัน
ก็มีแต่ผิดหวัง เจ็บมาหลายคราห้องให้น้ำตาไหล หลังบ่มีไผรับฟังจักสิเห็นจังใด หากไผก็หากจริงบ่เคยคิดสิทิมสิปา แต่บางเวลาคนก็ซาว่าน้องตอแหล หาว่ามัวผู้ชายทั้งที่น้องเป็นคนภายแต่ถือใครต่อใครหลังแก หลอกให้หักแล้วเขาก็ไป อดีตมันเคยพัง ปัจจุบันน้องเลยตัวบ่ได้สัวที่น้องคบหลายๆก็แค่เตรียมตัวเตรียมใจ ถ้าหากเมื่อใด อ้ายทิม น้องจังบ่เจ็บปานใดบ่ได้เห็นใครเป็นแค่ของเล่น ความฮักลาก่อนมันสอนให้เห็นก่อนสิฮัก ผู้ใดเป็นต้องฮักเจ้าของก่อน
ครับผมขอบคุณครับ
ฮักไผก็ฮักจริงบ่เคยคิดสิทิมสิปา แต่บางเวลาคนก็ซาว่าน้องตอแหล หาว่ามัวผู้ชาย ทั้งที่น้องเป็นคนพ่ายแพ้คือใครต่อใครหลังแก หลอกให้หักแล้วเขาก็ไป อดีตมันเคยพัง ปัจจุบันน้องเลยตัวบ่ได้สัวที่น้องคบหลายๆก็แค่เตรียมตัวเตรียมใจถ้าหากเมื่อใด อ้ายทิม น้องจังบ่เจ็บปานใดบ่ได้เห็นใครเป็นแค่ของเล่น ความฮักลาก่อนมันสอนให้เห็นก่อนสิฮัก ผู้ใดเป็นต้องฮักเจ้าของก่อน อดีตมันเคยพัง ปัจจุบันน้องเลยตัวบ่ได้สัวที่น้องคบหลายๆก็แค่เตรียมตัวเตรียมใจถ้าหากเมื่อใด อ้ายทิม น้องจังบ่เจ็บปานใดบ่ได้เห็นใครเป็นแค่ของเล่น ความฮักลาก่อนมันสอนให้เห็นก่อนสิฮัก ผู้ใดเป็นต้องฮักเจ้าของก่อน ความฮักลาก่อนมันสอนให้เห็นก่อนสิฮัก ผู้ใดเป็นต้องฮักเจ้าของก่อน ขอบคุณค่ะ